เฮ้ยตำรวจเหรอ
ไอ้หนู หนูต้องไม่รู้ เออ สวัสดีครับ
ทำไม เฟี้ยวเหรอ
เปล่าครับ
อยากโดนยัดของอะมึงอะ ฮะทำไมอยากพกพายาเสพติดยังไงมึงอะ
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
อย่าสั่นมึงมากันยังไงมึงมากันยังไงเนี่ย
มานี่เลยครับเข้ามาใกล้ๆเลย โอ้โห ยืนตรงนู้นแล้วพุ่งหน้ามา
โอ้ ครับนาย
นั่นเพื่อนมึงใช่ไหม
ยังไงเพื่อนมึงอะ
อ๋อผมเพิ่งมาเจอสภาพเองนายแต่ว่านายในตัวมีของ
มันมีอะไร
ไอ้ตัวนู้นไอ้ตัวนู้นมีกัญชา
มีกัญชา
ใช่
แล้วมึงมีอะไร
ไอ
ไอสัตว์รวบมึงก่อนเลยดีกว่าไหม
เป็นไอสเก็ตครับผม
กัญชาเสรีแล้วไอ้นี่ยังไม่เปิด
อ๋ออันเนี้ยไอของสอนสุพรรณ
ไม่ใช่เสรีลูกสว่าง
นายครับ
เออ
นายให้ผมทำอะไรก็ได้ให้ผมเป็นนิ้วได้ไหม
อ่ะแล้วกูจะเชื่อมึงได้ไงมึงเพื่อนกันนะงั้นมึงกล้าตบเพื่อนมึงป่ะ
สบายมากครับนาย
ถ้ามึงตบโชว์พวกกูได้นะเดี๋ยวกูเอามาเป็นนิ้วให้
ดูนายนะ
ไอ้เสื้อเหลืองก่อนเลย
ได้ครับ
ตัวพันแขนนะมึงลากมาตบให้กูดูดิ
เฮ้ย มึงมานี่ดิฮะ มึงมานี่ดิทำไม มึงใช่ไหมนายดูนะนาย
เออดูชัดดิกูเห็นอยู่แล้วเนี่ยมองอยู่
นายนายรับผมเป็นนิ้วนะนายนะ เออ กูบอกมึงได้ใช่ไหมฮะมึงอย่าทำตัวแบบนี้ฮะ อีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งตบจริงไหม
มึงมานี่ดิมึงอีกตัวใช่ไหมฮะฮะ
โอ๊ย
ฮะ
โอ๊ย เดี๋ยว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 
อะไร
เมื่อกี้กูเห็นนะก่อยแท็กอะ มือของกูนี่สดสดเลยเหรอ
มือเหมือนกัน
ฮะ
เอาดูนี่ฮะมึงฮะ เออมานี่
ฮะ
มึงใช่ไหมฮะมีวายเถื่อนมีวาย เถื่อนเหรอ
เฮ้ย มึงแกล้งตบปะเนี่ยมันมันโดนไม่เห็นไม่ชัดไม่อะไรเลย
ผมตอบอย่างนี้เลยครับนายนี่ดูดิ
มึงยังง้างเด็กจะตบก็ตบดิ
เอาน้ำหนักให้เท่ากันนะ
เอาเท้าเท้ากันเลยมาให้มันเต็มอ่ะลองดู
คุณลองน้ำหนักนี่ก่อน ลองก่อนน้ำหนักอ่ะ
เออ
เออเอาน้ำหนักนี้เลย
เออเอาแบบนี้ดิเอาแบบนี้ดิเอาแบบนี้เลย